สวัสดีค่ะ เป็ดนะคะ
สวัสดีค่ะ แอมค่ะ
ตอนนี้อยู่กับพวกเราที่ศูนย์รวมรถยนต์
คุ้งดวงดีศรีนครินทร์
ดวงดีศรีนครินทร์ ร้านเรานะคะ เปิดมายาวนานกว่า สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ศูนย์รวมรถยนต์คุ้งดวงดีศรีนครินทร์ ไลน์ แอด แอส ไอ เค ยู เอ็น จี เก้า หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ สอง สอง ค่ะ วันนี้เราจะมีรถมาแนะนำทั้งหมด ห้า คันนะคะ คันแรกเป็น Mazda CX-5 คันที่สอง Mercedes-Benz คันที่สาม Nissan Almera คันที่สี่ Mazda สอง และคันสุดท้าย Toyota Hilux Revo ค่ะ Mazda CX-5 สองจุดศูนย์ S Skyactiv ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ
คันนี้เปิดตัวเท่าไหร่คะพี่แอม
คันนี้เปิดตัวที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะน้องเป็ด แต่ทางร้านเราไม่ขายค่ะ มันแพงไปร้านเราขายแค่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
และรถคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้ไมล์น้อยมากเลยนะคะ ไมล์เพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเมตร เฉลี่ยแล้ววิ่งปีละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะน้องเป็ด
ร้านเรานะคะเป็นไมล์แท้แน่นอนค่ะ ไม่มีกอไมล์ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ รับประกันได้
และที่สำคัญรถร้านไม่ใช่รถประมูลแน่นอนค่ะ เป็นรถบ้านค่ะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกแท้เดิมจากโรงงานนะคะมีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะคะ
คันนี้
เดี๋ยวเรามาดูภายในด้านหลังกันค่ะ คันนี้จะเป็นระบบเปิดแบบ manual นะคะ ด้านหลังสามารถใส่กระเป๋าสัมภาระจะขึ้นเหนือลงใต้สามารถไปได้หมดเลยค่ะ คันนี้นะคะมีกุญแจและยางอะไหล่อยู่ในตัวรถด้วยค่ะ สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะ จะเป็น สาม แฉกด้านล่างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีโลโก้ Mazda เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับเพิ่มลดระดับ หรือว่ารับสายวางสายได้ค่ะ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ touch screen ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะปรับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ มีระบบ Navigator เป็น Cruise Control นะคะ เป็น Air Digital ด้วยคันนี้ สมมติว่าถ้าลูกค้าอ่ะฉันร้อนเธอหนาว ฉันหนาวเธอร้อนเนาะ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เป็น volume นะคะ เพิ่มลดเบาเสียงหรือสามารถปิดเสียงโดยกดผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากขับซิ่งๆนะคะ ทางรถคันนี้มีปุ่มสปอร์ตให้ด้วยค่ะ เรามาเริ่มต้นกับคันที่สองนะคะ คันนี้เป็น Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ สองจุดศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic Sedan ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
ราคาเริ่มต้นคันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่แอม
ราคาป้ายแดงนะคะ คันนี้อยู่ที่ สี่ ล้านกว่าบาทค่ะ ตอนนี้เต็นท์ขายอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะน้องเป็ด
และรถคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ออกรถวันนี้แถมฟรี สปาภายใน ขัดเคลือบสี อบโอโซน กล้องหน้า เซ็นเซอร์หลัง พิเศษสุดๆค่ะ สำหรับลูกค้าเครดิตดี ขับรถฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน
อ่ะ คันนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ส่วนแม็กจะเป็นแม็ก เอ เอ็ม จี ขอบ สิบเก้า ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับระดับเพิ่มลดเสียงหรือว่ารับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ตรงนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ตรงมือนะคะ สามารถใช้มือเปลี่ยนเกียร์ได้เลยค่ะ ตามตามใจลูกค้าเลยนะคะคันนี้ ส่วนจอจะเป็นจอดิจิตอลทั้งหมดนะคะ เป็นเลขไมล์เป็นความเร็ว คันนี้นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลสามารถปรับอากาศอัตโนมัติได้เลย ภายในเป็นเบาะหนัง เบาะปรับพับไฟฟ้าหน่วยความจำ Memory Seat นะคะ เป็นปุ่ม Push Start ระบบ Command ออนไลน์พร้อม controller เครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบควบคุมการสั่งงานด้วย Touchpad ระบบ Navigator คันนี้จะเป็น Plug-in Hybrid ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan Almera หนึ่งจุดสอง วี แอล นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของปี สองพันสิบสี่ ค่ะ
คันนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่แอม
ราคาเปิดตัวคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ทางร้านเราขายในราคาถูกๆเลยนะคะ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะคันนี้
คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทเองค่ะ
คันนี้นะคะ ไมล์น้อย สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ รับรองไมล์แท้ไม่มีกอไมล์แน่นอนสำหรับกระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นแนวนอนตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ดีไซน์สุดหรูเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังด้ายดำนะคะ ส่วนจอจะเป็นจอ Android สามารถทัชสกรีนได้เลยค่ะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth นะคะ แล้วก็ เอ็ม พี สาม เนาะคันนี้ และส่วน แอร์ จะเป็น แอร์ ดิจิตอลนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ขอย้ำนะคะ คันนี้ไมล์น้อย สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มาถึงคันที่สี่นะคะ คันนี้เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี Sport High Plus ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
พี่แอมคะราคาเปิดตัวคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเปิดตัวคันนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ที่ร้านเราขายแค่ ส สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะน้องเป็ด
และรถคันนี้นะคะ ผ่อนไม่แพงนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทค่ะ
สำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ จะมีโลโก้สีโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีโครเมียม มีไฟตัดหมอกให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ จะมีโลโก้ Sky Active แล้วก็เป็นโลโก้ของ Mazda สอง นะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย คันนี้จะเป็นสีขาว จากโรงงานนะคะ สีเดิมๆเลย แล้วก็เป็นล้อแม็กปี สิบเก้า ค่ะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ อ่า ภายในคันนี้นะคะ กว้างมากเลยค่ะ สามารถเก็บของได้ เยอะหลากหลายเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบอันนี้นะคะ สามารถพับแกะออกได้นะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ถือว่าดีไซน์มาดีมากเลย คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มลดระดับเสียงรับสายวางสายได้นะคะ คันนี้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ คันนี้ ส่วนช่วงล่างคันนี้จะเป็นระบบปรับหมุนเนาะ มีรูปบ้าน มี music แล้วก็มีเป็น navigator สามารถเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลย คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องหน้าให้ด้วยค่ะ มาถึงคันสุดท้ายของเรานะคะ เป็น Toyota Hilux Revo สองจุด สี่ อี Prerunner Double Cab เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้
พี่แอมคะ ราคาเปิดตัวคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเปิดตัวคันนี้อยู่ที่ แปดแสน กว่าบาทนะคะ แต่ร้านเราไม่ขายค่ะ ร้านเราขายเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะน้องเป็ด
แล้วคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าคันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบค่ะ ออกรถวันนี้ แถมฟรีไปเลยขัดเคลือบสี สปาภายใน อบโอโซน กล้องหน้า เซ็นเซอร์หลัง และพิเศษสุดๆค่ะ สำหรับลูกค้าเครดิตดี ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน
สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รถหน้าใหม่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีโลโก้ มีโลโก้เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ คันนี้สำหรับไฟเป็นไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ ตรงนี้จะมีไฟตัดหมอกเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นสีดำมีสีโครเมียมตัดตรงนี้นะคะ ตัดขอบให้ดูสวยค่ะ ดีไซน์หรูนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ จะมีเกียร์ หก สปีดนะคะ คันนี้จอจะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth นะคะ เป็นจอทัชสกรีนค่ะ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถรับสายวางสายเพิ่มระดับลดเสียงได้ค่ะคันนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ห้า คัน มีใครถูกใจคันไหนบ้างไหมเอ่ย
โปรโมชั่นนะคะ ย้ำอีกรอบ ขัดเคลือบสี สปาภายใน อบโอโซน กล้องหน้า เซ็นเซอร์หลัง พิเศษสุดๆค่ะ สำหรับลูกค้าเครดิตดี ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน
สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ศูนย์รวมรถยนต์คุ้งดวงดีศรีนครินทร์หรือจะเป็น ไลน์ แอด แอส ไอ เค ยู เอ็น จี เก้า เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ สอง สอง อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถคิดถึงคุ้งดวงดีศรีนครินทร์ค่ะ